อันนี้ ตัวนี้รุ่นใหม่ ตัวนี้มันสิดีกว่าแบบที่มันเป็นโค้งๆ บ่
ก็บ่ฮู้คือกันเด้ เฮาก็บ่เคยเฮ็ด
ลักษณะเฮ็ดดีเนาะ ยกร่องมะเขือส้ม ปรับ เอาฝานหัวหมูยกมันละบ่ขึ้น <laughs> ดินมันผุบาดมันตูดไปเลย
ดินพุย ดินพุย
เออ
มันบ่ขึ้นเด้
มันตูดไปเลยตาผมว่า ผมเฮ็ดอยู่เมื่อวานนี่ โอ้ย บ่ผ่านแฮง มาแต่สังฆทานนี่แหละค่ำๆ
เออ
ห่วย ได้โทรหารถเท่านั้นแล้วว่าฝนก็สิตก ว่าย้านฝนตก
โอ้ย จั่งใด๋จั่งแม่จั่งค่ำ
เออ คือส้มห่างตั้งแต่กลางคืน ตั้งแต่โดนๆ พุ้น เบี้ยจนเดือนกว่าแล้ว
ตั้งแต่แล่นรถมานะฮะ ตกกลางทางเฮ็ดจั่งใด๋ ว่าแล่นมานี่ เนี่ยมันต้องหาบ้านตกกูแปลกๆ นะ
บ่ อันนี้ที่แล้ว พากันไปสังฆทานอยู่ ก็แดดแท้ดีแท้เด้ล่ะ มื้อนั้นก็ได้ซุ่มดี ว่าน โอ้ย เฮ็ดความคือสมจั่งไคว่า ไสบาดนี้ กลับมาแล้ว ย้านฝนใหญ่
โฆษณาอยู่เลย นี่ บักเสียสี่แยกก็ให้ไปเฮ็ด โอ้ย จังว่า โอ้ย มันไปตามคิวแล้วอะ ติดเสา
ไปถ่าย
โทรศัพท์
โอ้ ได้ มันยกได้อยู่ดอก
โอ้ย มันได้อยู่
แม่นเป็นน้ำมันก็ยกได้อยู่เด้
ดินแห้งดีคือหยังนี่
แต่ว่าหม่องหั้นมันจะเป็นโพนเนาะ เพราะมันอยากโลมๆ อยู่ <coughs> เออ ไปได้อยู่ดอก รถปั่นมันอยากโลม โพน ดินโพนมันสุด อ่ะ นี่ ใส่กองเปียกนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน จุดแรก เลยเหล็กทองเหลือง โอ้ มันตั้งได้สองอัน ไอ้ 80 กับเมตร 20
มันก็แล้วแต่สิเอานะ
โอ้ มันตั้งได้หลายระดับบ่พ่อ
แต่ว่า 80 มันก็เฮ็ดได้อยู่ เมตร 20 มันเฮ็ดได้คือหยังบอกเอานะ มันบ่ได้จำกัดคือม่วนเขาครอบครอง ครอบครองมันสิยากแน่ แต่ไม่เฮ็ดครอบครองแล้ว มันต้องเฮ็ดย้าย ยับย้ายได้ ถ้าตัวครอบไหน มันเฮ็ดแบบมันสั่น
ตัวนี้มันเป็นอันนั้น
เป็นคือ
เป็นคือคาดโค้งเนาะ
เออ มันง่ายกว่าตัวครอบ ตัวครอบนี่คือว่ามันสิบีบคอมันยามมันเป็นตมมันสิเฮ็ดยาก เราก็บ่เห็นเขาเฮ็ดจักเทื่อดอก
จักแบบใดมันสิดีเนาะ มันบ่ได้คือว่า มันต้องทดลองเบิ่งไปเรื่อยๆ
แม่น
ปรับแต่งใส่หน้า 80 เซนครับ
ง่ายเนี่ย มันบ่จุกจิกคือบ่แบบบีบคอคือ น้อยๆ พอไว้ซ้ำนี่ เอาสูงซ้ำนี่บ่
ครับ เอาซ้ำนี่ละ
ซ้ำนี่
ลักษณะ อ๋อ ตามที่ผมเบิ่งนี่ แบบบีบครอบนี่มันจะสิดีกว่านะครับ เพราะว่าบีบครอบมันสิตบ บอกง่ายๆ ว่าดินจุดที่มันแหวกนี่นะครับ ถ้าแบบครอบเนี่ยมันจะคมดินที่มันโนนไปใส่หม่องมันต่ำนะครับนี่ ถ้าแบบครอบ แบบที่รถฟอร์ดเพิ่นใส่นั่นนะครับ แบบนั้นดีกว่า สำหรับผมนะครับ คิดว่า โอ้ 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 โอ้ย ตกขุม อายคนเด้ ครับ มี 47 แลนครับ เพิ่นมายกให้ ลักษณะนี้ได้เอาคาด โอ้ เพิ่นความรอบสอง อ๋อ มันบ่ อันนั้น มันบ่ขึ้นนะครับ ดินมันจะเปียก เดี๋ยวเพิ่นแล่นรอบสอง รอบสองนะครับ รอบสองมันแจ่มบ่ มันเป็นจั่งใด
ดินหวาน
บ่ ตอนนี้มันเป็นดินเหนียวซื่อดอกครับ ต้องเอาฝาหมอบลงอีกจักหน่อยนะครับเนี่ย เอารถส่งเขามาปั่นเลยบ่ ปั่นให้มันดังเปกว่านี้จักหน่อย แจ่ม นี่คือบ่ลวงเลย เอาของมาส่องก่อน โอ้ย ลืมเบิ่งหน้าจอโทรศัพท์ <laughs> ยังละปีโป้ เดี๋ยวพาชมเบิ่งการบีบอัดของฝานนะครับ ตัวนี้มันเป็นแบบหมอบนะครับ หมอบหลัง แต่รถฟอร์ดนะครับ มันจะเป็นฝาบีบอัดนะครับ มันจะกด มันจะขึ้นร่องได้เทื่อเดียวนะครับ ที่ผมลงให้เบิ่งนะครับ รถฟอร์ด ถ้าผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ค้นย้อนเบิ่งคลิปหลังได้นะครับ คลิปเก่าๆที่ลงไว้นะครับ รถฟอร์ดจะเป็นแบบบีบอัดนะครับ ยกเทื่อเดียว แต่คันนี้เพิ่นจะแล่นสองเทื่อนะครับ แล่นสองเทื่อ เพราะว่าอาศัยคาด ตามที่เบิ่งคาดนั้นยังใช้ประโยชน์น้อยอยู่นะครับ ประโยชน์น้อยอยู่ คิดว่าก็ถ้ามีงบนะครับ ก็สิเอาคือกันนะครับจักอัน เพราะว่าปลูกสวนนี่มันต้องมีไว้นะครับ ช่วงนี้มันเงินมันยังไปเที่ยวอยู่ <laughs> หมานมะเขือส้มนี่นะครับเนาะ หมานมะเขือส้มนี่จัดเลย <laughs> มันต้องมีจักมื้อนะครับ ต้องมารอบสองครับ รอบเดียวมันเป็นขรุขระนะ หม่องบ่เต็ม หม่องแหวกหม่องบ่เต็ม นี่เป็นคลองที่ขึ้นแล้วนะครับนี่ ขึ้นแล้ว ขึ้นสองรอบนี่ก็งามอยู่นะครับ ก็พอใช้ของเพิ่นอยู่ แต่ถ้ารอบเดียวนี่ก็คือว่าล่ะเนาะ ช่วงนี้มันดินมันเปียกแล้วก็ไถปั่นได้บ่ค่อยดี คือช่วงดินมันแห้งนะครับ ช่วงดินแห้งดินผุมันก็ไถดีกว่ากัน 47 แรงนี่จวดดีนะครับ 36 ไปก่อยๆ <laughs> เหยียบคันเร่งก็มีแต่เสียงอื้ออื้ออื้ออยู่ 47 นี่แตะคันเร่งแน่ ฟงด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 ง ลองขับเบิ่ง โอ้ย ม่วนคัก ลักษณะมันเป็นฝาหมอบขาด มันบ่บีบอัดนะครับ มันแทบจะบ่ถืกดินเลยนะครับ ตัวนี้ ฝาหมอบขาด โอ้ย ตาบ่แนมเบิ่งโทรศัพท์พอเม็ด <laughs> นี่แหละครับ ปลูกบักเขือส้มนะครับนี่ ยกร่อง ตัวนี้บ่เต็มสูตรปานใด ดินมันเปียกน้ำนะครับนี่ ได้ใส่แต่ขี้ไก่นะครับ ใส่แต่ขี้ไก่ ตัวนี้สูตรนี้ใส่แบบย้ายทั่วทุกพื้นที่นะครับ ก็ใส่รถปั่น แล้วก็เอารถมายกร่องนะครับ เดี๋ยวปีหน้าสิลองปลูกบักพริกให้เบิ่งจักไร่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวปีหน้า ปีนี้ปลูกบักเขือส้มกัน ปีหน้าสิปลูกบักพริกให้ชมนะครับ จักไร่หนึ่ง ปีนี้เฮ็ดบ่ทันแล้วนะครับเนี่ย พื้นที่มันก็ต่ำแฮงนะครับ หม่องปลูกบักพริกมันต้องหาพื้นที่สูงๆ นะครับ ปลูก ก็ต้องขออภัยหลายๆ นะครับ มันมือบ่นิ่งนะครับเนี่ย มือสั่น ขาด 40 บ่ <laughs> คนบ่กินนะครับ มันก็เลยขาด มันต้องกินมันจั่งบ่ขาด เอา ส่ำนี้ก่อนนะครับ ถือโดนหลายปวดแขน มือสั่น